ครับผมต่อมาเราจะมาเรียนรู้กับเมนู insert นะครับเมนู insert หรือว่าเป็นเมนูแทรกนั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะทำการแทรกรูปภาพ นะครับ เราจะทำการแทรกรูปภาพนะครับ เราวิธีการมาที่เมนู insert นะครับเมนู insert นะครับ จากนั้นนะครับใน insert เนี่ยหรือว่าในแทรกเนี่ยมันจะมีแทรกอยู่หลายแบบนะครับ อันแรกเลยเป็นแทรกสไลด์นะครับ new slide นะครับ อันที่ 2 แทรก table นะครับ หรือว่าแทรกตาราง อันที่ 3 เป็น image นะครับ ซึ่งก็จะเกี่ยวกับรูปภาพ อันที่ 4 เป็น illustration นะครับ อันนี้ก็จะเกี่ยวกับพวกรูปร่างรูปทรงต่างๆนะครับ พวกกราฟ พวก smart art นะครับ ต่อไปก็จะเป็นพวก add on add in พวกลิงก์ต่างๆ คอมเมนต์นะครับ แล้วก็มี text เนาะจะเกี่ยวกับพวก text box นะครับ มี word art อยู่ในนี้ด้วยนะครับ มี word art อยู่ในนี้ด้วยนะครับ แทรก symbol นะครับ แทรกสัญลักษณ์นะครับ หรือว่าแทรกสูตรทางคณิตศาสตร์ทางวิทยาศาสตร์ก็มีนะครับ หรือว่าจะมาแทรก media นะครับ หรือว่าแทรกพวกเสียง แทรกวิดีโอ แทรกเสียงได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแทรกรูปภาพกันนะครับ แทรกรูปภาพก็ไปที่ insert แล้วก็เลือก picture นะครับ จากนั้นจาก picture นะครับก็จะมีให้เลือกอยู่ 2 อัน อันแรกเลยเป็น this device นะครับ หรือว่าเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ อันที่ 2 เป็น online picture หรือว่าจะไปแทรกบนโลกอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ ไปดึงเอาข้อมูล ไปดึงเอารูปจากโลกอินเทอร์เน็ตมา แล้วก็มาใส่งานนะครับ ซึ่งเดี๋ยวโจ้จะทำให้ดูทั้ง 2 แบบเลยนะครับ เริ่มกันที่อันแรกเลย แทรก this device นะครับ หรือว่าแทรกจากเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ นะก็กดไปนะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะไปเปิด default เลยเขาจะไปเปิดที่ picture นะครับเราลองดูนะครับ เอ๊ะมันไม่มีรูปที่เราต้องการเลย เราก็ลองหาดูนะครับว่ารูปเก็บไว้ที่ไหนนะครับ รูปเก็บไว้ที่ไหน นะครับ สมมติว่าโจได้รูปแล้วนะครับ โจได้รูปแล้วนะครับ โจก็จะทำการแทรกรูปภาพนะครับ ก็คือโจจะเลือกรูปภาพรูปนั้นนะครับเราเลือกรูปภาพก่อน นะครับ เราได้รูปภาพรูปไหนแล้ว เราเลือกรูปภาพรูปนั้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มาที่เมนู insert นะครับ เสร็จแล้วมาที่ insert นะครับ แล้วก็กด insert เข้าไปนะครับ หรือว่ากดแทรกนะครับ พอกดแทรกได้แล้วนะครับ กดแทรกได้แล้ว นะครับ ภาพก็จะปรากฏขึ้นนะครับ ภาพก็จะปรากฏขึ้น เดี๋ยวโจขอเปลี่ยนภาพนิดนึง ครับ อันนี้โจก็มาที่แทรกแล้วก็เลือกรูปภาพเนาะ หลังจากที่โจเปลี่ยนรูปภาพไปเมื่อกี้ นะครับโจก็ได้รูปภาพมาแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ พอได้รูปภาพมาแล้ว เขาก็จะมีเมนู format โผล่ขึ้นมาอีกแล้วครับ แต่ format ตรงนี้ครับที่โผล่ขึ้นมาเนี่ย มันไม่ใช่ drawing tool แล้วนะ มันจะเป็น picture tool นะครับ จะเป็น picture tool แล้ว นะครับ ซึ่งเมนู format ตรงนี้ครับ ก็จะเกี่ยวกับรูปภาพโดยเฉพาะเลยนะครับ จะเกี่ยวกับรูปภาพโดยเฉพาะเลย เรามาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง อันแรกนะครับ อันแรกก็คือ remove background นะครับ หรือว่าการลบภาพ การลบพื้นหลังนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพวก correction นะครับ ก็จะเป็นพวกสี พวกแสงนะครับ ก็มี color นะครับ มีการเลือกสีนะครับ มี effect นะครับ artist นะครับ artist effect นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการทำ effect ต่างๆนะครับ มี compress picture มี change picture มี reset picture นะครับ มีในส่วนของ picture style ด้วยนะครับแล้วก็สามารถจะขยายออกมาดูได้นะครับ ว่าเขามีสไตล์อะไรบ้างนะครับ มี picture border มี picture effect นะครับ picture layout นะครับ มี ultimate text อีกเหมือนเดิมนะครับ มี ultimate text เหมือนเดิมนะครับ มีอะไรนะครับ นะครับ มีอะไรนั่นก็คือการจัดนะครับ การจัดนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันอีกทีหนึ่งเนาะ ในส่วนของอะไรนะครับ มีอะไรนะครับ มีไซส์นะครับ ไซส์ก็จะมี crop นะครับ มี crop ก็มีครอบตัดนะครับ ซึ่งในครอบตัดเนี่ยก็จะมีหลายแบบนะครับ มีครอบตัดธรรมดา มีครอบตัด to shape นะครับ ก็คือครอบตัดตามรูปร่างนะครับ ตามรูปร่างนะครับ หรือว่าครอบตัดแบบ ratio นะครับ ก็คือแบบสเกลนั่นเองนะครับ แบบ fit แบบ fill นะครับ อันนี้ก็ แล้วแต่นะครับสิ่งที่เราจะบอกเลย อันนี้นะครับ ถือว่าเป็น trick กันนะครับ เป็น trick เหมือนกัน เมื่อเราได้รูปภาพมาแล้วใช่ไหม ถ้ารูปภาพของใครนะครับ พื้นหลังเป็นสีเดียวนะครับ เหมือนของโจ้เนี่ย เหมือนของโจ้เนี่ยครับ พื้นหลังตอนนี้โจ้เป็นสีเดียวก็คือเป็นสีขาว นะครับ มีสีเดียวเลยก็คือมีสีขาวโจ้จะลบพื้นหลังออกนะครับโจ้จะลบพื้นหลังออกด้วยวิธีที่ง่ายนะครับ ด้วยวิธีที่ง่าย ๆนะครับ ก็คือไปที่ color นะครับ นะครับ color นะครับ จากนั้นเลือก set transparent นะครับ set transparent color นะครับ ก็เลือกนะครับ เขาจะทำการดูดแสงดูดสีตัวนั้นออกครับ เขาจะทำการดูดสีตัวนั้นออก เช่นอันเนี้ยเราคลิกไปที่สีขาว ภาพเรานะครับ ส่วนไหนที่เป็นสีขาวอ่ะจะโดนดูดออกหมดเลย นะครับ ส่วนไหนที่จะเป็นสีขาวจะโดนดูดออกหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกดูดีๆนิดนึงนะครับ บางทีภาพมันเป็นสีขาวเนาะ แล้วมันดูดแล้วมันหายไปนะครับ บางทีก็จะเห็นความแหว่ง ของภาพนะครับ บางทีก็เห็นความแหว่งของภาพนะครับ แต่ถ้าใครไม่โอเคก็กด redo นะครับ หรือว่า undo เอ่ย กด undo นะครับถูกต้องครับ กด undo นะครับ เพื่อทำการย้อนกลับ นะครับ เพื่อทำการย้อนกลับนะครับ เราก็จะทำการย้อนกลับนะครับ วิธีการลดขนาดภาพนะครับ การลดขนาดนะครับ หรือว่าการย่อนะครับ ก็ใช้วิธีเดียวกับการยืดขยายกล่องข้อความนะครับ มีทริคนิดนึงครับ ถ้าเป็นการย่อขนาดนะครับ ย่อขนาดภาพ แนะนำให้เลือกบนนะครับ แนะนำให้เลือกมุมนะครับ ไม่ใช่แนะนำให้เลือกบน แนะนำให้เลือกมุมนะครับ ไม่จะเป็นมุมบนซ้าย มุมบนขวา มุมล่างซ้าย มุมล่างขวานะครับ แนะนำให้เลือกเป็นมุมนะครับ แต่ถ้าใครไม่เลือกมุมก็ได้นะครับ แต่ว่าเราอาศัยการกดชิปค้างไว้นะครับ การกดชิปค้างไว้นะครับ การกดชิปค้างไว้นะครับ กดชิปค้างเพื่ออะไร กดชิปค้างเพื่อให้ภาพนะครับ คงอัตราส่วนหรือว่าคงสเกลไว้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่กดเนี่ย บางทีภาพมันยืดใช่ไหมภาพมันยืดภาพมันหด นะครับ ภาพมันยืดภาพมันหดไป บางทีก็จะดูแบบ เอ้ย ดูประหลาดประหลาดดูแปลกๆนะครับ แล้วก็ใช้วิธีนั้นนะครับ ใช้วิธีนั้นนะครับ กดชิปค้างเอาไว้นะครับ กดชิปค้างเอาไว้ ใครที่อยากเล่นกับ Picture Style นะครับ ใครที่อยากเล่นกับ Picture Style นะครับ ก็เล่นได้นะครับ ก็เล่นได้นะครับ ลองทดลองเข้าไปลองเล่นดูครับ ทดลองเข้าไปลองเล่นดูว่า แต่ละเอฟเฟกต์แต่ละสไตล์นั้น มันจะออกมาเป็นในลักษณะยังไงนะครับ แล้วก็โดนกับความต้องการของเราหรือเปล่านะครับ โดนกับความต้องการของเราหรือเปล่า ถ้าโดนก็เลือกได้เลยนะครับ ถ้าโดนก็เลือกได้เลย นะครับ แต่ถ้าไม่โดนทำไง ถ้าไม่โดน เราทำเอฟเฟกต์เองไหม เราทำเอฟเฟกต์เองไหม ถ้าเราจะทำเอฟเฟกต์เองนะครับ เราก็มาเลือกที่ Picture Effect นะครับ มันก็จะมีในส่วนของ Shadow นะครับ ก็คือเงานะครับ ก็จะมีในส่วนของเงานะครับ มี Reflect นะครับ ก็คล้ายๆกันเลยนะ คล้ายๆกันเลย นะครับ มี Glow นะครับ มี Glow ก็คือขอบพวกขอบฟุ้งนะครับ มีพวกเส้นนะครับ มี Viewer ก็คือตัวนูนนะครับ หรือว่ามี 3D นะครับ ก็จะเป็นพวก 3D เนาะ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ทุกท่านเลยนะครับ ทุกท่านสามารถที่จะเลือกได้นะครับ ปรับแก้ได้นะครับ ต่อมานะครับ มาดูในส่วนของการ crop รูปภาพกัน นะครับ การ crop คืออะไร การ crop คือการตัดนั่นเองนะครับ การ crop คือการตัดนั่นเองนะ เราก็มาลองดูครับ crop เราก็เลือกไปที่เมนู crop นะครับ พอเราเลือกมาที่เมนู crop อันนี้จะเลือกไป crop เฉยๆนะ พอเลือกเมนู crop แล้วเราก็ แถบมุมนะครับ มุมเขาก็จะมีตัวคล้ายๆกับมุมหนาโผล่ขึ้นมานะครับ มีมุมหนาโผล่ขึ้นมานะครับ นะซึ่งไอตัวนี้เองอะครับซึ่งไอตัวพวกนี้ไอตัวหนาๆพวกนี้นะครับเขาจะทำการตัดภาพนะครับ จะเป็นการตัดภาพ ตามสเกลที่เราต้องการนะครับ ตามสเกลที่เราต้องการนะก็คือเราเลือกได้เลยนะครับ เรายืดหดขยายอะไรได้เลยพอเสร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถที่จะ กด crop ได้นะครับ กด crop หนึ่งทีหรือว่าจะกด enter ก็ได้ กด enter ที่คีย์บอร์ดก็ได้นะครับ ไม่ว่ากดตรงไหนก็ได้เหมือนกันมีค่าเท่ากันโจ้กด crop นะครับโจ้กด crop ไปที่1ทีนะครับโจ้กด crop คืน1ที เห็นไหมครับ ภาพที่ได้ออกมานะครับ ภาพที่ได้ออกมา ก็จะได้ขนาดตามการ crop ภาพนะครับ หรือว่าการตามข้อตัดของภาพนั่นเองนะครับ เอ้ยถ้าเกิดเราตัดภาพพลาดล่ะทำยังไง กด undo ครับ กด undo ย้อนกลับ กด undo ย้อนกลับ นะครับ กด undo ย้อนกลับ ย้อนกลับไปเรื่อยๆนะครับ กด undo ย้อนกลับไปเรื่อยๆ นะครับ อันนี้คือ crop แบบที่1นะครับ crop แบบที่2ครับ คือ crop to shape นะครับ crop to shape ก็คือ crop ตามรูปร่าง นะครับ คือ crop ตามรูปร่างนะครับ การ crop ตามรูปร่าง เราก็เลือกมาที่ crop to shape นะครับ เสร็จแล้วเราลองเลือกรูปร่างที่เราต้องการนะครับ สักหนึ่งอันนะครับ อันนี้โจ้ต่อเป็น oral นะครับ จริงๆมันเป็นวงรีเนาะ แต่ว่าวิธีการทำให้วงรีเป็นวงกลมก็คือกด shift ค้างเอาไว้ นะครับ กด shift ค้างเอาไว้นะครับ มันก็จะกลายเป็นวงกลม นะครับ อันนี้โจก็เลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วโจก็ทำการ crop to shape แล้วเรียบร้อยนะครับ ภาพที่ได้นะครับ สังเกตเห็นว่าผมบนหัวแหว่ง นะครับ นั่นหมายความว่าภาพนี้โดนตัดเป็นวงกลมแล้วเรียบร้อยนะครับ ภาพนี้โดนตัดตามรูปร่างที่เราเลือกเอาไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้เดี๋ยวโจก็จะทิ้งช่วงนะครับ ให้ทุกท่านลอง ที่จะจัดการกับรูปภาพดูนะครับ บางท่านอาจจะเปลี่ยนสี ก็ได้นะครับ เปลี่ยนสีก็ได้นะครับ หรือว่าใส่เอฟเฟกต์ให้กับรูปภาพก็ได้นะครับ ใส่เอฟเฟกต์ให้กับรูปภาพก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ว่านะครับ ใส่เอฟเฟกต์ให้กับรูปภาพก็ได้ นะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนภาพจะ crop ภาพก็ได้นะครับ จะ crop ภาพก็ได้ นะครับ จะ crop ภาพก็ได้อันนี้แล้วแต่ทุกท่านนะครับ อันนี้เดี๋ยวโจ้ทิ้งให้ทุกท่านได้ลองทำดูนะครับ ทิ้งให้ทุกท่านได้ลองทำดู เสร็จแล้วเดี๋ยวโจ้จะมาบอกวิธีการที่จะทำยังไงไม่ให้ภาพตัวนั้นไปทับกับข้อความบางอย่างนะครับ เผื่อบางทีเรา insert เข้ามาหรือเราแทรกเข้ามาเนี่ย พวกรูปภาพไปทับกับข้อความตรงนั้นนะครับเดี๋ยวจะมาบอกวิธีการจัดยังไงไม่ให้รูปภาพไปทับกับข้อความหรือว่าพื้นที่ที่เราต้องการ นะครับ